ครับผมก็กราบสวัสดีนะครับ อยู่กับผมนะครับ TAN AIRSOFT THAILAND นะครับ ก็วันนี้นะครับผมจะมารีวิวนะครับ ปืนที่สัญญาไว้ตั้งแต่คลิปแรกๆนะครับ ก็ มันก็เป็นปืนแก๊สแล้ว แต่ไม่ใช่อวปสั้นเหมือนปกติที่รีวิวนะครับ ก็ครั้งนี้ก็จะเป็น ปืนนะครับเดี๋ยวผมขึ้นเลยนะครับ ก็จะเป็น นี่นะครับเป็น M16 นะครับแก๊ส วันนี้ผมไม่เอากล่องเดิมให้ดูนะเพราะว่านี่เป็นปืนใช้งานอายุครบ1ปีนะครับ ก็สำหรับกระบอกนี้เป็นปืนจากบริษัท Golden Eagle นะครับ Golden Eagle หรือว่า GE นะครับ สำหรับตัวปืนกระบอกนี้จะเป็นปืนระบบแก๊ส blowback นะครับ เป็น แก๊สมีแรงถีบนะครับ จะเป็นในโมเดลของรุ่น M16A4 นะครับ ก็ สำหรับในตัวปืนเนี่ย ถ้าในกล่องเดิมนะครับ มันจะมีเป็น คู่มือนะครับ เป็นคู่มือการใช้งาน แต่นั้นจะเป็นตัวของ M4 CQB นะครับ แล้วก็จะมีเป็น แท่งแยงลำกล้องนะครับ อยู่ในนั้นมีกระสุนทดสอบประมาณ200 นัด แล้วก็จุกแดงนะครับ ครอบบริเวณปากกระบอกนะครับ แต่ผมไม่ได้เอาออกมาให้ดูนะ <laughs> เพราะว่าตอนนี้ ผมอยู่ในลิ้นชักนะ แล้วก็จะมีเป็น แมกกาซีนนะครับ แมกกาซีน1แล้วก็มีเป็น rear cover นะครับ เป็น rear cover ประมาณ4ตัวสำหรับการครอบรางทั้ง4ทิศของ ตัวกระโจมนะครับ สำหรับตัวนี้เป็นในโมเดลของ M16A4 นะครับ ตามที่บอกส่วนนี่เป็นงาน Golden Eagle นะครับเดี๋ยวให้ดูนะครับ เป็นตัว full stock นะครับ เป็นพานท้ายเต็มนะครับ grip มือ A2 เลยนะครับ นะฮะ พูดถึงรายละเอียดของตัวปืนนะครับ ตัวปืนกระบอกนี้จะเป็นปืน M16A4 ที่บอกนะครับ เป็นโครงของปืน Colt นะครับ ไม่ใช่ของปืน FN นะครับ ในกระบอกนี้เนี่ย ตามระบบตามปืนจริงนะครับ มันก็จะมีตามนี้เลยนะครับ ยกเว้นที่มันไม่เหมือนปืนจริงกระบอกนี้ก็จะมีได้แก่นะครับ กระโจมมือนะครับ อันนี้จะไม่ใช่ของราง M5 นะครับ แต่นี้มันจะเป็นราง พิกาทินี่ 20 มิลลิเมตรนะครับของ M16 ก็ไม่ใช่ M16 นะ เพราะว่านั้นมันจะอีกทรงหนึ่งนะฮะ ตรงนี้มันจะเว้านะครับในปืนนั่น สำหรับตัวนี้มันจะมีเป็นตัวท่อแก๊สหลอกมาให้นะครับเนี่ยท่อแก๊สหลอกมันจะยาวอย่างนี้นะครับ หูหิ้วนี่จะเป็นหูหิ้วแบบถอดได้นะครับ สามารถติดดอทนะครับ ติด scope แล้วก็ติดพวก aimpoint พวก holographic อะไรได้หมดนะครับ สำหรับอันนี้จะเป็นตัว full stock พานท้าย A2 นะครับ จะมีช่องเก็บอุปกรณ์อยู่ด้านหลังพานท้ายนะครับ ครับ ก็สำหรับตัวนี้ในฟีเจอร์ของบอกนี้เนี่ยจะเป็น ปืนแก๊สที่มีระบบควบนะครับ จะมี สำหรับกระบอกนี้เนี่ยมันจะมีเดี๋ยวพึ่งข้างล่างก่อนนะครับ คันลังนะครับเมื่อขึ้นคันลังแล้วแผ่นโบะแผ่นกันฝุ่นนะครับที่ปิดอยู่ตรงช่องคัดปอกนะครับจะเปิดนะครับ ค้างโบนะครับ ไม่มีลูกกระสุนในรังเพลิงนะครับนี่คือเวลาลูกหมดนะครับจะโบนค้างอย่างนี้นะครับ สำหรับกระบอกนี้ส่วนขั้วของปืนเนี่ยมันจะมีได้แก่นะครับก็จะมีนะ คัน A ตัวปลดแม็กนะครับมีทั้งหมด2ฝั่งนะครับคนถนัดซ้ายถนัดขวานะครับมีตัว anti rotation นะครับสำหรับการป้องกันหมุดของตัว hammer นะครับเคลื่อนตัวระหว่างการยิงนะครับมีทั้งหมด2ฝั่งเหมือนกันเช่นกันนะครับ คันบังคับการยิงหรือว่า safety นะครับมันจะมี ทั้งฝั่งซ้ายและฝั่งขวานะครับ เหมือนกันนะครับ เหมือนการลดโบก่อนนะครับ เคลียร์นะครับ โอเคครับ สำหรับกระบอกนี้เนี่ย ในตัว body เนี่ยตรงส่วนของ upper นะครับ lower หูหิ้ว ตัว รางหน้านะครับมีตัวท่อนอกศูนย์หน้าตัว ให้ตัวปลอกลดแสงนะครับแล้วก็จะมี delta link ท่อแกะหลอกอะไรพวกนี้นะครับจะเป็นในส่วนแล้วก็ตัวส้นของพานท้ายนะครับจะเป็นส่วนของโลหะนะครับ ตัว rear cover ในส่วนพลาสติกมันก็จะมีตัว rear cover นะครับมี grip มือแล้วก็ตัวพานท้ายนะครับ จะเป็นพลาสติก ส่วนเหล็กจริงในกระบอกนี้ก็มีเช่นกันนะครับนั่นก็คือพวกตามน็อตนะครับมีตัว pin นะครับ2จุดของตัว body นะครับมีคันค้างโบนะครับเป็นเหล็กมีปลดแม็กเป็นเหล็กนะครับ anti rotation เหล็กแล้วก็มีตัว คันบังคับการยิงเหล็กเช่นกันนะครับ สำหรับกระบอกนี้สำหรับการปรับ hop up นะครับกระบอกนี้ก็จะเป็นตามระบบของปืน WA นะครับก็จะประมาณนี้ครับก็สามารถดึง Delta Link นะครับ โอ้ยดึง Delta Link นะครับ แล้วก็ดึงกระโจมส่วนล่างนะครับออกมาครับนี่ครับตัวปรับ hop up จะอยู่ตรงนี้นะครับ สามารถปรับได้นะครับถ้าเกิดกระสุนวิ่งไม่ตรงนะครับผมก็จะไม่ได้ผมจะปรับยังไงเพราะว่าตั้งแต่ผมเล่นมาผมก็ไม่ได้ปรับนะครับ ก็เอาเป็นว่ามันปรับในถ้าสมมติมีคนที่มีนะครับสามารถเอาคู่มือมาดูได้มาเจอที่หน้าแรกนะครับสำหรับการถอด สำหรับการปรับ hop up นะครับ เดี๋ยวผมขอเนี่ยปิดก่อนนะครับ ลำบาก ก็มังเพี้ยนนะของผมอ่ะ เดี๋ยวผมขออนุญาตไปใส่เรียบร้อยไม่ถนัดเลย ครับกลับมาแล้วครับ <laughs> เมื่อกี้นิดเดียวแป๊บเดียวครับเพราะว่ามันไม่ถนัดจริงๆครับก็อันนี้นะครับมันจะมีสำหรับตัว body นะครับมาพูดถึงเรื่อง body เลยนะฮะสำหรับ body ตัวนี้เนี่ยจะยิงลายไม้ร่องลึกนะครับแต่มันก็จะใครมันก็จะขัดใจนิดนึงก็ตรงที่ว่ามันจะยิงว่าเป็นตัว Colt ของกองทัพอเมริกาแต่มันเป็นของตัว M4 นะครับเป็นของ M4A1 นะครับตรง marking ตรงนี้ก็ Colt Defense เลยนะฮะอันนี้จะเป็นรหัสประจำปืนเพราะกระบอกน่าจะไม่เหมือนกันนะครับเพราะผมก็มีกระบอกเดียวเนาะผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่า ในส่วนของปืน กระบอกนี้นะครับตัวศูนย์เนี่ยเดี๋ยวผมจะถอดตัวหูหิ้วมานะเพื่อจะดูง่ายๆครับ นะเนี่ย นี่จะเป็นศูนย์ละเอียดนะครับนี่เป็นศูนย์ละเอียดแล้วก็ศูนย์หยาบนะครับ มันจะมีตัวปรับซ้ายปรับขวานะเป็นตัวฝั่ง นี่ครับเป็นฝั่งขวาของทางหูหิ้วนะตรงกับศูนย์นะครับ สามารถปรับได้นะครับมันจะมีบอกนะครับว่าไหน up down นะ ไอ้ up down นี่จะเป็นส่วนของตามปรับ ขึ้นลงนะครับ โอเคครับตรงนี้ผมก็จำไม่ได้แล้วไหนซ้ายไหนขวาวะ เอาว่ามันก็จะตามเข็มทวนเข็มนะครับลองไปศึกษาดูนะครับหูหิ้วนี่จะเป็นหูหิ้วตั้งแต่ generation ของตัว M16A3 แล้วนะครับ A3 เนี่ยมันจะเป็นตัวกระโจมตัวหูหิ้วถอดได้นะครับเพื่อติดอุปกรณ์ส่วนควบต่างๆนะครับ ได้นะฮะ โอเคครับก็สำหรับกระบอกนี้เนี่ยสำหรับการ field strip เบื้องต้นนะครับก็ไม่มีอะไรมากครับเอาหัวหิ้วออกก่อนนะครับ ครับขออนุญาต เอาเครื่องมือก่อนนะครับ เพราะว่ามันไม่ได้เหมือนปืน อาก้านะครับที่ว่าเราจะใช้มือเปล่าในการถอดได้นะครับก็จะมีเครื่องมือนิดนึงแต่ถ้าเกิดของ MWS ก็น่าจะง่ายกว่านี้นะครับแต่ผมไม่มีผมก็เลยไม่ได้ลอง มีหกเหลี่ยมสักตัวก็ได้นะครับก็ที่จริงก็ใช้แค่หูหิ้วก็ได้นะแต่ผมไม่อยากถอดน็อตมันออกเอาว่าอย่างนี้ครับตบมันลงนะ อุ้ย จับไม่แน่นกันอย่างนี้แหละครับ เนี่ยต่อจนสุดนะครับที่จริงมันไม่ต้องสุดก็ได้ให้ดึงพินมันออกตำแหน่งประมาณนี้นะครับแล้วก็งัดขึ้นมานะครับงัดขึ้นมาได้เลยครับ แล้วก็จะได้เป็น upper lower นะผมไม่ถอดหมุดหน้านะครับขี้เกียจถอด เอาเป็นว่าถอดได้มันก็จะมีเป็นนะครับเป็นคันลังออกมานะครับมีคันลัง ลูกเลื่อนนะครับแล้วก็มีตัวลูกเลื่อนนะครับเป็นโบล ตัวโบลเนี่ยวัสดุนี้จะเป็นแค่ซิงค์อลลอยนะครับแต่ตรงนี้นะครับตัว ที่ชนกับตัว bolt catch นะฮะนี่จะเป็นเหล็กนะครับแต่วันนี้ผมก็ตะไบจนกระทั่งมันเหลี่ยมอ่ะมันถึงจะค้างอยู่นะเพราะว่าผมเล่นมานานนะอย่างที่บอกนะปืนอายุ1 ปีนะครับมันก็จะประมาณนี้ครับ สีมันถลอกไปหมดแล้วฮะแล้วก็ตรงนี้ครับมันจะมีเดือยนะครับกดลงนะครับ เนี่ยมีเดือยตรงนี้นะครับกดลงปึ๊บ แล้วก็จะได้ตัวสปริง recoil มานะครับ buffer เป็น buffer พลาสติกนะครับ buffer พลาสติก เบาๆนะครับแล้วก็ตัวสปริงนะครับอันนี้จะเป็นสปริงตัว M4 นะเพราะอันนี้พันท้ายมันจะเป็นของพันท้าย M4 เป็น แกนพันท้าย M4 นะครับแต่ใช้น็อตตัวที่ยึดยาวนะครับเพื่อให้มันยึดพันท้าย A2 ได้นะครับ สำหรับตัวนี้เนี่ย เดี๋ยวผมประกอบกลับก่อนนะครับเพราะว่าผมก็ถอดสอนถอดแค่นี้พอนะ ถอดยังชุดร่างกายได้นะ แต่ไม่สอนดีกว่าเดี๋ยวทำตามดูคุณจะด่าผมอีกนะ พูดเหมือนเซียนปืนจีนนะฮะ ปึ๊บนะแล้วก็ดันพินครับ เรียบร้อยเช็คนะครับ เรียบร้อยครับ โอ้ย เดี๋ยวผมขออนุญาตไปเอา magazine นะครับแป๊บหนึ่งนะครับ แล้วครับ ก็สำหรับกระบอกนี้นะครับในเนื่องจากเป็นตระกูล M4 นะ magazine ก็คือ magazine AR15 ทั่วไปอย่างนี้เลยนะครับ อันนี้มันจะเป็นแม็กส่วนควบที่ผมซื้อมานะ <laughs> เพราะว่าแม็กเดิมของผมมันเละไปหน่อยนึงทำร่วงมาตั้งแต่4วันแรกที่ได้มาครับนั่นเลยครับ ก็นี่จะเป็นแม็กของ Golden Eagle นะครับ จะมีในรายละเอียดของ magazine จะมีวาล์วเติมอยู่บริเวณกลางแม็กส่วนหลังนะครับ มีวาล์วจ่ายนะครับ มีตัวนี้จะเป็นกระเดื่องค้างลูกเลื่อนนะครับ มันจะไปชนกับตัว bolt catch นะฮะ นี่ยางหัว <laughs> ยางปากแม็กปกติครับปากแม็กมันก็จะเป็นอย่างนี้ครับ <coughs> magazine ตัวนี้มันจะแยกเป็นสองส่วนนะครับ ในส่วนของแก๊สก็อยู่ที่ประมาณนี้ครับ มันจะอยู่ตรงนี้ครับเป็นนี่ส่วนของโลหะ แต่อันนี้มันจะเป็นส่วนของลูก ตัวสปริงดันลูกนะครับ จะเป็นพลาสติกนะครับ ทั้งตัวส่วนหน้าเนี่ยส่วนหน้าควบที่ผมกำลังเลื่อนเนี่ยนี่เป็นพลาสติกนะครับ แล้วก็ตัวท้าย ตูดแม็กเนี่ยมันจะเป็นพลาสติกด้วยเช่นกันนะครับ สำหรับตัวนี้เวลาแก๊สหมดนะครับ เนี่ยสู่ตัววาล์วจ่ายมันจะค้างอยู่อย่างนี้นะครับ เวลาจะเติมแก๊สให้ทำการกดนะครับ เมื่อนะฮะมันจะเด้งกลับที่เดิมนะครับ เนื่องจากว่าตอนต้นผมก็บอกไปแล้วนะว่าปืนเวลากระสุนหมดมันจะไปว่าค้างนะครับ เดี๋ยวผมจะทำให้ดูอีกรอบแล้วกันนะ นี่ใส่ magazine นะไม่มีลูกนะครับ ค้างกับเรือนนะครับ ค้างได้นะ นี่ครับ ส่วนเวลากระสุนหมดมันจะมีวิธีการลดโบนสองวิธีนะครับ อย่างที่ผมทำในคลิปก็คือดึงขาล่างถอยใช่ไหมล่ะ แต่นี่มีวิธีหนึ่งสำหรับคนที่รีบหรือว่าอยากเท่นะฮะ ก็อย่างนี้นะ กดตรง bolt catch นะฮะ ตรงกระเดื่องค้างโบน เลือกไม้แบตก็ได้นะฮะ แล้วก็กดนะครับ กลับเรียบร้อยครับ แล้วก็รันได้ครับ เดี๋ยวขอปลดแม็กก่อนนะครับ สำหรับบอกนี้นะครับ Trigger Reset เนี่ย ก็จะเป็นจังหวะค่อนข้างจะดีนะครับ ดีไม่ดีมันก็ไม่ทราบเหมือนกันว่าแต่มันโคตรดังผมคุยนั่นแหละอย่างนี้นะครับ เนี่ยกำไกไว้นะครับ Trigger Reset นะ หนึ่งนะครับ เดี๋ยวลองยกขึ้นจากโต๊ะนะครับ เอาว่าจังหวะดังกว่าปืนทุกกระบอกที่ผมมีตอนนี้อ่ะ ดังแม่งหมดนะดังแม่งหมดเลยฮะ แม่งสุดยอดมากเลย นี่อีกเรื่องนะฮะตัว เนี้ยตัวกล่องไก่นะครับ ตัวส่วนล่างจะเขียน Made in China ไว้นะครับ โอเคครับ พูดถึงเรื่องตัว กริปมือนะครับ ตรงนี้มันจะเป็นแบบกลวงนะไม่ใช่เป็นมอเตอร์ เป็น piston grip แบบที่มันไม่มีตัวปิดครอบเหมือนตัวพวกปืนไฟฟ้านะครับ อันนี้มันจะมีตัวปิดครอบด้วยเป็นปืนไฟฟ้านะครับ ตรงนี้จะมีน็อตอยู่ตัวหนึ่งสำหรับการถอดไขเปลี่ยนประกับได้นะครับ มันมืดนะมองไม่เห็นอะไรเลย เอาว่าในนี้มันจะมีน็อตอยู่ตัวหนึ่งเป็นหกเหลี่ยมนะครับ สำหรับฟังก์ชันในกระบอกนี้ก็บอกนะเป็นปืนแก๊สมันจะมีก็ตามปกติของปืน M4 และ M16 ทั่วไปนะครับที่จริง M16A4 มันจะมีอยู่2โมเดลกับมันก็จะมี safe semi burst กับ safe semi auto ซึ่งตัวนี้เป็น safe semi auto นะครับไม่ใช่ safe semi burst นะแต่ได้ยิงเป็น burst ก็ได้นะครับแต่ถ้าคุณต้องคุมจังหวะเอาเองนะครับ ก็ในกระบอกนี้ก็ตามที่บอกนะครับมี safe นะครับ semi และ auto นะครับแต่ปืนเดิมเนี่ยมันก็ auto ได้นะครับแต่สักพักยิงไปบางทีมันก็จะ auto ไม่ไหวไงผมก็เลยเนี่ย <laughs> เห็นนี่ไหมแม่งกลวงนะฮะเนี่ยผมถอดมันออกไปละไอตัวมันจะเป็นตัว reset นะฮะมันจะเป็นตัว reset ตัวไกเนี่ย ตัว hammer ข้างในเพื่อให้มันตอกตอน auto นะครับผมก็เลยถอดออกแม่งเลยแล้วมันก็ auto ตลอดนะฮะ มันก็จะไม่มีติดขัดนะครับ อย่างที่บอกนะครับปืนอายุ1 ปีมันก็เหมือนปืนผ่านสงครามนะครับมันโคตรเก่า เหมือนไม่เหมือนครูผมด้วยนั่นแหละ เดี๋ยวผมให้ดูส่วนควบที่ผมใช้ดีกว่าส่วนควบผมจะแต่งเป็นประมาณนี้ครับมันจะมีเป็นยางครอบนะครับเป็น P-Max นะครับ จากเมืองปักกิ่งนะฮะ ผมก็จะสวมอย่างนี้นะฮะเนี่ยผมจะสวมเข้าไป ปึ๊บอย่างนี้นะครับแล้วนี่ผมก็ทำการใช้หัวไขควงนะครับเวลาร้อนๆนะจี้จะเป็นรูนะครับผมก็เลยได้รูเติมแก๊สนะครับ โฟกัสนะฮะเดี๋ยวแป๊บนึงครับ เนี่ยครับ เรียบร้อยฮะแล้วก็จะมีอันนี้ครับเป็น grip มือ for grip นะครับเป็น แบบ Knight นะครับแต่นี่เป็นงานสำเนานะครับผมก็เลยไม่มี marking Knight นะฮะว่า ผมได้มาจากNo Limit นะใน Lazada นะครับ200 กว่าบาทก็เอามาใส่นะครับที่รางนะครับผมจะเลือกติดที่บริเวณกลางของรางนะครับตรงตำแหน่งที่27นะครับ นะประมาณนี้นะครับ แล้วก็ขันเข้าไปเลยนะครับ ให้แน่นนะ แล้วก็ได้ทรงอย่างนี้นะครับ ที่จริงผมยังมีเตียงหนึ่งที่ต้องติดนะครับก็คือตัว ACOG นะครับแล้วก็สายสะพายนะครับแต่ผมยังไม่ได้ซื้อนะมันก็เลยไม่มีงั้นเดี๋ยวผมขอติดหัวหิ้วเดิมก่อนแล้วกันนะครับ โอ้ย เอา <laughs> ปะโถเว้ยนะฮะ ปึ๊บขันนะครับนี่สดสดนะฮะไม่ได้ตัดนะฮะ เก็บแล้วก็ใส่แมกกาซีนนะครับ หน้าตาก็จะประมาณนี้เลยนะฮะ จริงๆก็บอกนี่ผมมีโครงการจะแต่งไปทหารอเมริกาแหละแต่ ก็ไม่ได้แต่งสักทีงบประมาณมันมาไม่พร้อมกัน งบประมาณมาทีไรแม่งก็หมดทุกทีก่อนที่จะได้ทำเนี่ย ฮะนี่จะมานี้นะครับ ก็เป็นศูนย์หน้าสามเหลี่ยมแบบ M16 ทั่วไปนะครับเป็นละพูดถึงในรายละเอียดของปืนจริงนะครับอันนี้เป็นปากรถแสงแบบ A2 นะครับอันนี้จะเป็นท่อตัวท่อเนี่ยตรงลำกล้องเนี่ยลำกล้องนะจะเป็นลำกล้องแบบหนานะครับรองรับกระสุน M855 นะครับในปืนจริงนะครับไม่ใช่ปืน BB นะถ้าปืน BB ก็แค่6มิลลิเมตรอยู่ดีนะไม่ใช่ 5.56 นะครับ อย่างนี้นะครับโบถ้าพูดถึงของจริงเนี่ยตรงนี้จะเป็น moving forward assist นะครับทำให้เวลากดเนี่ย มันจะทำให้โบนะครับกลับเข้าสู่ตำแหน่งเดิมมันได้นะครับแต่ ในบางทีที่กระสุนมันแจมอยู่มันก็กดเข้าไม่ได้หรอกนะครับ สำหรับตัวโบเนี่ยมันจะมีตัว latch นะครับเป็นตัว เนี่ยเป็นตัวบากนะสำหรับการใช้ moving เนี่ยตัว forward assist เนี่ยในการดันเข้าไปเรื่อยๆนะครับผมว่า ตัวกระทุ้งโบแล้วกันผมเรียกงั้นนั่นแหละ มันจะให้โบมันกลับตำแหน่งเดิมนะครับแต่อันนี้มันก็บางทีก็ใช้ไม่ได้ผลหรอกครับแต่ส่วนใหญ่มันไม่ค่อยติด เอาว่าอันนี้มันจะมีตัวโบเนี่ยมันจะมีการหล่อขึ้นรูปนะครับแต่ตรงนี้มันจะมีรายละเอียดเหมือนเป็นรูนะครับแต่อันนี้เป็นแบบทึบนะครับซึ่งถ้าใครมีโอกาสก็ไปเจาะรูได้นะครับเพราะมันไม่มีผลกับตัวปืนนะครับยกเว้นว่าคุณจะไม่เอาลูกสูบออกแล้วมึงไปเจาะนะครับมันก็จะมีผลแน่นอนนะฮะ สำหรับพานไทยกับพวกนี้มันก็เปลี่ยนได้นะ คือปืน M16 เนี่ยตามที่จริงมันก็น่าจะเป็นปืน modular นะครับเรียกปืน modular <laughs> ก็คือมันเอา upper lower มาผสมมั่วมั่วโปเปกันได้หมดนะฮะผมพูดอย่างนั้นแหละ สมมติผมมี อันนี้เป็นปืน M16A4 ว่าผมมี upper M4 แต่ผมก็เอา upper ยกมาใส่นี่ยังได้เลยแล้วเอา upper นี่ไปใส่ M4 ผมก็ทำได้ <laughs> ผมไม่มีไงผมสาธิตไม่ได้ ผมพูดเรื่องสเปรย์ละมาเยอะแล้วเดี๋ยวไปเข้าสู่โหมดทดสอบการยิงกันนะครับแล้วก็กลุ่มกระสุนนะครับ ครับผมก็จะทดสอบนะครับเป็นนะครับใส่แก๊สนะครับ ไหนเนี่ย อ๋อโอเค <laughs> ใส่แก๊สนะครับ12 กิโลนะครับลูกจำนวน ประมาณ10กว่านัดเลยนะผมไม่ได้นับผมใช้โหลดนะครับ บรรจุนะครับลงในตัวปืนนะครับจุนะครับ จะมาเลยจริงๆคลิปไม่ได้นะ เนี่ยฮะใส่แมกกาซีนฮะแล้วก็ดึงขาหลังนะครับ เรียบร้อยครับพร้อมสุดนะครับ ผมลงไว้ที่วงแรกนะ ก็เริ่มยิงครับเดี๋ยวปรับตัวหน่อย แจมนะครับหนึ่งนะ มาแก้แจมนะครับ ครับหมดนะครับ เคลียร์ นะครับกลุ่มก็จะได้ประมาณนี้นะครับ ก็เมื่อกี้ตามที่อยู่ในคลิปนะครับ ก็คือปืนเกิดปัญหาการแจมนะครับ ก็เดี๋ยวให้ดูกลุ่มนะครับว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ กลุ่มก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ มันโคตรสเปซสปานะครับเพราะเกิดการปืนแจมแล้วก็ทำให้การลวนมันลวนหมดแล้ว การเล็งลวนครับ กล่องที่ผมใช้ในการยิงมันก็ทะลุเลย เพราะมันลวนนะเนี่ยเป้ามันก็ลวนหมดเลย ลวนหมดแม่งทุกอย่างนะ แล้วรูนี่ต้องใส่เป็นรูกระสุนนะผมใส่รูผิดด้วยมันต้องใส่รูนี้น็อต จะใส่รูนี้นะฮะแต่ผมมาเพิ่งใส่รูนี้มันก็เลยหลุดง่ายนะเนี่ยแล้วไอ้นี่หลุดหมดละไอ้ไม้นี่ก็เริ่มแตกนะครับ ความแรงที่ประมาณ 400 fps นะครับมันก็เลยจะประมาณนี้นะครับก็เดี๋ยวจะเข้าสู่การสรุปนะครับก็คงไม่เอาปืนวางแล้วแหละเดี๋ยวผม ตั้งกล้องเลยเดี๋ยวผมตั้งกล้องแล้วก็วางเลยเก้าอี้หายนะฮะก็ สำหรับ ปืนมาเนี่ยกลุ่มกระสุนโอ้ยเดี๋ยวฮะกลุ่มกระสุนมันก็ทำได้ประมาณนี้นะครับ เท่าที่ผมเล็งเนี่ยผมจะเล็งตรงกลางนี้นะครับแต่มันลงไม่มาตรงนี้เลยเพราะผมไม่ได้ปรับไงมันก็จะอยู่ประมาณนี้นี่ผมเขียนไว้เลยนะ Golden Eagle M16A4 นะครับนี่น็อตผมจะยึดอยู่นี่นะ ความแรง400 fps แก๊สอุณหภูมิตอนนี้ที่ผมอยู่เนี่ยประมาณ25 องศานะครับเพราะผมเปิดแอร์นะครับ ก็กลุ่มก็ประมาณนี้ครับแม่งลิงนี่มันมานี่นะฮะเนี่ยมีมาตรงนี้นัดหนึ่งนะเล็งเป้า2มาเป้า3นะครับ ก็สำหรับความแม่นยำเนี่ยมันก็ยังไม่เท่าถึงขั้นปืนโตเกียวมารุอีกนะฮะ เอาเป็นว่า <laughs> ก็ถ้าเล่นนะก็เล่นได้นะครับเล่นสนุกแต่สำหรับคนที่จะเอาลงสนามจริงๆจังๆผมก็อย่าลงเลยนะครับ ไม่ใช่หรอกครับเพราะว่าไอ้ปืนบ้าเนี่ยมันมีสิ่งที่ไม่ดีอย่างหนึ่งก็คือ <laughs> แจมง่ายนะครับถ้าเกิดเล่นไม่ดีเนี่ยแจมแน่นอนฮะ แต่ถ้าเล่นดีหน่อยก็อาจจะแจมยากหน่อยหรืออาจจะแก้แจมง่ายนะครับเพราะว่าผมต้องแก้แจมทุกรอบ เอาเป็นว่าปืนนี้สำหรับผู้เล่นมือใหม่หรืออยากเล่นปืนแก๊สก็ได้นะครับแต่ก็ต้อง มี งบสักนิดนึงครับสำหรับการซ่อมบำรุงด้วยนะครับ <laughs> อย่างน้อยก็คือถ้าเป็นรุ่นใหม่ผมจำได้ว่าต้อง ถ้าเป็นรถตอนสมัยโควิดตอนแรกๆตอนช่วงกลางๆนะครับเขาก็จะมีงบสำหรับการซ่อมลูกสูบนะเพราะลูกสูบมันแตกนะครับแต่ตอนนี้ลูกสูบไอ้ของผมเป็นรุ่นก่อนเนี่ยมันก็เลยยังทนอยู่ แต่ในรุ่นถัดมาเนี่ยผมก็น่าจะดีขึ้นแล้วนะครับ รุ่นใหม่นี่ในตระกูลเดียวกันเขาจะมีเป็น M16 เป็น M16A4 นี่แหละครับมี A1 เป็น A1 แบบ A3 <laughs> ก็คือหูหิ้วถอดได้นะครับเป็นกริปมือ A2 พันท้าย A2 แต่กระโจมมันคือเป็น A1 อย่างเดียวนะครับผมก็เลยถือว่าเป็น M16A3 ดัดแปลงกันนะฮะจาก A3 เป็น A1 อ่ะ มี M4A1 นะครับมี M4 CQB นะครับ แล้วก็จะมีเป็นตัว Mark 18 นะครับ Mod 1 Mark 18 จะเป็นตัวสีดำล้วนนะครับที่มีใน Golden Eagle นะครับ แต่ตอนนี้น่าจะของหมดนะเหลือแต่ M4 นะที่ผมเห็นเนี่ย มีของน่าจะ M4 บีกันลำปางน่าจะมีนะครับ ลองไปทักหาเขาดูนะครับ เพราะผมก็ได้มาจากลำปางนะครับ ก็ในปัจจุบันนี้เนี่ย Golden Eagle ก็ถือว่าเป็นปืนที่ทำตลาดในไทยนะครับ <laughs> แต่ในปัจจุบันนี้โตเกียวมารุอิ GHK VFC เอาว่าปืนแก๊สที่ฮอดังๆเนี่ยมันก็ทำตลาดดีกว่านะครับ เพราะ Golden Eagle เรื่องความแม่นยำมันยังสู้โตเกียวมารุอิแล้วไม่ได้นะครับ แต่อาจจะสู้ GHK ได้นะครับ เอาว่าสำหรับการสรุปเนี่ย ผมให้ 10 นะ เอ้ย ผมให้ 10 นะครับ จาก 15 นะ ถ้าเกิดมี 15 คะแนนผมให้ 10 ถ้ามีอยู่ 10 คะแนนผมก็ให้สัก 7 สัก 8 พอครับ เพราะว่ามันจะเสียในด้านของสี มีสีนะครับ เรื่อง magazine นะครับ ตัว bolt ซึ่งความแข็งแรงอาจยังต่ำอยู่ blowback ก็กำลังดีครับ ถือว่าดี <coughs> แล้วก็จะมีในเรื่องของ ปัญหาแจมนะครับ ลูกสูบที่มันจะเบี้ยวนะ ถ้าเล่นเยอะ ผมเล่นมาไม่ต่ำกว่าประมาณ 3 ถุงนะ ประมาณ 12,000 นัดได้แล้ว แก๊สหมด ผมหมดไปประมาณ 20 กระป๋อง <laughs> ตั้งแต่เล่นมานะ ผมถ้าเกิดแบ่งเป็น M16 จะตกประมาณ 15 กระป๋องนะครับ เอ๊ะ 15ไม่เกิน 10 กระป๋องนะ ถ้าเกิด M16 เพียวๆนะ ถ้าแบ่งมันจะไม่เกิน 10 กระป๋องอย่างแน่นอนนะ เอาเป็นว่าก็ตกประมาณ 12,000 นัดแล้วอ่ะ สำหรับกระบอกนี้ก็ถือว่าทนระดับหนึ่ง แต่ผมเปลี่ยนคันลังรอบนะ คันลังมันจะหักได้ เพราะว่าตัวคันลังมันจะไม่มีตัวเว้ารูสำหรับท่อแก๊สนะฮะ ถ้าเป็นปืนจริงจะเป็นท่อแก๊ส แต่นี้มันเป็นแค่ของหล่อเพราะฉะนั้นก็ไม่ต้องคิดอะไรมากนะครับ เอาว่าสำหรับกระบอกนี้ก็ได้ไป 7 อย่างที่ผมบอกนะครับ สำหรับผู้ที่สนใจเนี่ยก็จะมีอยู่พวกร้าน M4 วีกันลำปางนะครับ อาจจะไปถามบีบีกันโซนอะไรพวกนี้นะฮะ ส่วนพวก ร้านเซอร์เกอร์นะผมก็ไม่มั่นใจว่าจะมีของไหม No Limit เขาไม่ได้ขายหรอกครับแต่เขาขายอะไร เอาเป็นว่าNo Limit เนี่ยก็ Rookie Airsoft นะครับ ก็ ผมลืมบอกลักษณะตัวปืนนะ ตัวปืนเนี่ยมีขนาดยาว 1 เมตรนะครับ 100 เซนติเมตรนะครับ แล้วก็ จะเป็นปืนที่มีน้ำหนักค่อนข้างเยอะนะครับ เมื่อรวมแมกกาซีนจะตกอยู่ที่ประมาณ 3.6 กิโลกรัมนะ ก็คือ 3,600 กรัมนะครับ ก็ถ้าเกิดเป็นคนที่ผมแข็งแรงน้อยก็อาจจะหนักนิดนึงนะฮะ <laughs> เอาเป็นว่าคลิปนี้ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้แหละ เพราะว่าผมก็ไม่ได้อยากแบก M16 มาตรงนี้แล้วเนาะ โอ้โห ผมวางมือแล้วอ่ะ เอาเป็นว่า คลิปนี้ขอจบไปเพียงเท่านี้จริงๆนะครับ ก็สำหรับผู้ที่ชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ กด subscribe ก็ได้นะครับ ก็ถ้ามีเวลาก็เจิญไปดูคลิปอื่นที่ผมเคยลงไว้แล้วนะฮะ แต่สำหรับคลิปหน้าเดี๋ยวจะมาเป็นอะไรก็คอยติดตามชมกันได้ต่อไปนะครับ ก็คลิปนี้ขอสวัสดีไว้แต่เพียงขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ